Hello everyone, welcome back to Basic English Unit 2, Play Safe, Lesson 2. And today we are going to learn about new 8 vocabularies. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน ก็กลับมาสู่ภาษาอังกฤษหน่วยที่ 2 นะคะ ในบทเรียนที่ 2 ก็ในบทนี้เรามีคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด 8 คำ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการออกเสียงกัน ก็ให้นักเรียนฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยออกเสียงกันอย่างไร โอเค ไปดูกันเลยค่ะ Life jacket life jacket เสื้อชูชีพ Glove glove ถุงมือ Glove glove ถุง Elbow pad elbow pad สนับศอก Knee pad knee pad สนับเข่า Knee pad knee pad สนับเข่า Goggles goggles แว่นตากันลมหรือแว่นตากันน้ำ Helmet helmet หมวกกันน็อก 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 Twisted ankle twisted ankle ข้อเท้าพลิก Twisted ankle twisted ankle ข้อเท้าพลิก Twisted ankle twisted ankle ข้อเท้าพลิก Hurt hurt บาดเจ็บ Hurt hurt บาดเจ็บ Hurt โอเค ครบแล้วนะคะคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด 8 คำนะในบทเรียนนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะคะ แล้วก็คุณครูก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนกลับไปฝึกออกเสียงด้วยสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในเรื่องการออกเสียงนะคะ ก็ให้กลับไปทบทวนแล้วก็ออกเสียงตามบ่อยๆนะคะ นักเรียนย้อนกลับไปดู สามารถดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งเราฝึกมาก เราก็จะออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ See you later. Thank you for watching. Goodbye.